ถ้าลูกยางออกเยอะน้ำยางจะไม่ค่อยดีน้ำยางจะไม่ค่อยเยอะเหมือนลูกยางน้อยจริงไหมมีพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ อันนี้นะครับก็มีส่วนนะครับเพราะลูกยางออกมานะครับจะต้องใช้อาหารนะครับใช้น้ำตาลไปเลี้ยงลูกของเขานะครับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบนะครับจะต้องใช้ธาตุอาหารที่เยอะนะครับแล้วก็แบ่งกันนะครับ เมื่อแบ่งไปหาลูกเยอะนะครับธาตุอาหารที่จะมาสร้างเป็นน้ำยางนะครับก็จะน้อยลงใช่ไหมครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องปกติครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับถ้าลูกเยอะนะครับ น้ำยางก็จะลดลงนะครับนอกจากว่า ลูกเยอะแล้วเราช่วยอาหารเขานะครับอาหารจะได้เพียงพอไปเลี้ยงทุกส่วนนะครับลูกก็เยอะได้น้ำยางก็เยอะด้วยอย่างนี้ก็สามารถทดแทนกันได้นะครับถ้าเราไม่ได้ให้อาหารเขาครับปล่อยไปทำตามธรรมชาติครับ มันก็เอาไปเลี้ยงลูกเป็นเรื่องธรรมดานะครับหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปเกี่ยวกับยางพาราท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพาราทุกวันจะมีคลิปแบบนี้และราคายางประจำวันส่งตรงไปยังมือถือของท่านครับ